พ่อแม่กินก๋วยเตี๋ยว
Jag har mer i.
ครอบครัวก๋วยเตี๋ยว นี่ของน้องมายา ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยววันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ น้ำซุปนี่เราใส่ปลาหมึกด้วยเพราะอะไร ปลาหมึกแห้ง เราไปทอดก่อนแล้วเราก็มาเคี่ยวกับน้ำซุป จะได้หอมหอมมากๆเลยจ้ะ ลองทำดูนะจ๊ะ นี่น้องมาย่ากินแล้วจ้ะ แซ่บๆจ้ะ เครื่องปรุงเรา พริกน้ำส้มน้ำปลา น้ำตาล อันนี้มีถั่วบดด้วยนะจ๊ะเนี่ย อันนี้คุณพ่อเขาก็กิน Vill du haซุปเมีย
Nej, det är bra.
โอเคโอเค กินก๋วยเตี๋ยวเป็นนะคะนี่ ฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยว ชอบหลาย ชอบไหมป๊าป๊า
Shop.
เออ ชอบ ชอบกินนะคะก๋วยเตี๋ยว อืม กินเป็น ปรุงเป็นกินเป็นใส่พริกด้วยค่ะ โอ้โห พริกด้วยค่ะ โอ้โห ดู โอ้โห
Det var för lite.
<laughs> ก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ยสำหรับฝรั่ง
Bättre.
เฮ้ยมาย่ากินอย่างอร่อย เครื่องปรุงทั้งหลายก็ คอยกับลูกสาวก็กินจ้ะ จะมาปรุงของคอยเด้อ โอ้ยว่ะ น้ำตาลนิดนึงของแม่ พริกไทย ทำหม้อหนึ่งกินได้ทั้งครอบครัว น้ำส้วม ส้วมใส่ไปเลยหนึ่งช้อน น้ำปรูล่ะ น้ำปลา ใส่ไปเลย ใส่ตามชอบใจ ส่วนพริกนะคะพริกโอ้โหพริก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  ใส่หนาลูกซะหน่อย พริก ใส่มันขนาดโอ้โหหลายค่ะ พริกเลยโอ้ย ไปเลยจ้ะพริก
Jag tappar.
พริกมาจากเมืองไทยกินไปเลยเนาะ มุนตุโกพริก มันหอมจ้ะพริกอันนี้ ใครต้องใช้จะได้น้ำซุปอีกแน่ๆเลย เป็นคนสดน้ำซุปเก่งจ้ะ คือน้ำซุปเก่งมาก กินจ้ะ จากนาทีแล้วกี่นาทีแล้ว ใส่ปลาหมึก มันก็แซ่บ
Ska du ha de här? Räck.
ปลาหมึกแห้ง เดี๋ยว
Maten.
ผัวเอาบักมะละมาให้ด้วย
Får jag smaka?
นี่ปลาหมึก ต้มจนนิ่มเลยปลาหมึกแห้ง อ่ะ นี่จะมะละขี้นกคนกินเออเป็นยังไงมั่ง เออนั่นแหละกินกับก๋วยเตี๋ยว โอเคไหมอร่อย
Bra.
<laughs> มะละขี้นก
Lite, lite så här bitter, men det är bra.
<laughs> ฝรั่งกินมะละขี้นกกับก๋วยเตี๋ยวเออคักเนาะ เป็นทุกอย่างจ้ะเป็นทุกอย่างเลย เฮ้ยอืม โอ้ยคัก
Luta framåt.
อืม
Den lutar framåt, den kommer ramla.
อืม ปลาหมึกแห้งเวลามาต้ม เอามาทอดก่อนเรามาต้มกับเป็นน้ำซุปมันอร่อย เนี่ยจ้ะ อืม หมึกแห้ง กินกับมะระ อืมมะระขี้นก อร่อยเข้ากันมาก มันเข้ากับก๋วยเตี๋ยว อร่อย ไม่ละกินหรอก เอาลูกชิ้นบ้างลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นทำเองใหญ่มาก ลูกชิ้นทำเอง ลูกชิ้นหมูแซ่บๆอืม หอมเด้ง เด้งดึกๆอ่ะ ปั้นเอง
Fan, nu har choklad. Det där kunde man ju räkna ut. Att det bara skulle tappa den. Ska jag visa ett bra sätt?
อืมอืมอืม
Jag menar så här, titta pinnarna.
Ja.
Förstår du? Nu torkar det här, det bara rinner överallt.
Bra att jag, att jag kan
Åh. Titta på tröjan och allting, byxor, allting nytvättat.
Men jag visste inte det.
Nej, men nu vet du hur man gör. Nu kan du äta den där.
อร่อยไหมลูกชิ้นแม่
Ja.
Det är mammas egna.
เออ เออ เดี๋ยวมาม่าจะเชิญป้าหมูยอละเย็น
Du går och gör det.
อร่อย กินครอบครัว พี่สาวคนโตไม่ค่อยได้อยู่บ้านอ่ะ มีแต่น้องสาวคนเล็กอยู่กับพ่อแม่ตลอด ก๋วยเตี๋ยวพวกฉันเนี่ย กินแซ่บกินนัวจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ มันจะยาว นี่ก็แปดนาทีแล้ว ดูฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยวอีกครั้ง
Falang.
ฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยว
Min man kan du säga.
บ๊ายบาย
คลิปนี้ขอลาไปก่อน ชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Kolla.
ให้ดูครอบครัวกินอะไรเป็นหมดทุกอย่าง บ่ต้องยุ่งยากในการกินจ้ะ เช้ามาก วันหยุด บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ